สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมเสกนะครับ YouTube ช่อง Sek Indy Review Laek นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการมารีวิวสินค้านะครับ ก็จะแกะให้เพื่อนๆดูนะครับ สินค้าในช่วง ห้า เดือน ห้า นะครับ ก็ตอนนี้ก็ทยอยได้มาครบแล้วนะครับ เสกก็เปิดไปบางส่วนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดู ไปตามๆกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าสำหรับเด็กนะครับ อันนี้ก็ เอ่ออาจจะซื้อมาเยอะนิดนึงนะครับ เป็น กางเกงในนะครับสำหรับเด็กนะครับ ลายการ์ตูนอย่างนี้ก็ซื้อมาไว้ให้หลานนะครับ ช่วงที่เป็นสินค้าราคาถูกนะครับ เพื่อที่จะประหยัด รายจ่ายนะครับในการซื้อไปนะครับ อันนี้ก็ เป็นกางเกงในนะครับ มาอีกตัว เนี่ย สุ่มสีมาสีไม่ซ้ำกันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราทยอย แกะกันไปเรื่อยๆนะครับ พอรอบนี้ก็อาจจะลงคลิปช้านิดนึง เพราะว่าสินค้าก็ บางอย่างก็เสกก็รอให้มันมาหลายๆชิ้นก่อนนะครับ และอันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับ มิกิมินินะครับ ซึ่งก็เป็นกระเป๋าที่ ราคาถูกนะครับ แถมคุณภาพค่อนข้างดีนะครับ ใหญ่ประมาณนึงนะครับ เสกเอาไปแจกให้ญาติให้แม่ใช้เยอะอยู่นะครับ กระเป๋าเขาก็มีซิปอย่างดีนะครับ ไปที่สินค้าชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็นตัวที่ติดกระจก มองข้างรถยนต์นะครับ ติดกระจกเพื่อที่จะป้องกันนะครับ เวลาที่ฝนตกนะครับ หรือว่าโดนฉีดน้ำโดนอะไรก็จะได้น้ำจะได้ไม่เกาะที่กระจกเราทำให้ เวลามองข้างแล้วไม่ชัดเจนนะครับ ไอ้ตัวนี้เราเอาแผ่นตัวนี้ไป แปะติดไว้ก็จะช่วยได้ดีนะครับ ก็ราคาถูกเช่นเดิมนะครับ ก็ซื้อมาชิ้นละหนึ่งบาทนะครับ ถ้าเราซื้อในเวลาปกติก็หลายๆชิ้นนี่ก็ก็แพงอยู่นะครับ แต่อันนี้ก็ ซื้อในช่วงที่เป็นวันที่เขามีโปรนะครับ ซึ่ง เสกจะสั่งซื้อของ Shopee นะครับ ก็จะใช้โค้ดส่งฟรีแล้วก็มีโปรมาเรื่อยๆนะครับ อ่าส่วนอันนี้เป็นกางเกงในนะครับ เป็นกางเกงในบ็อกเซอร์นะครับสำหรับผู้ชายนะครับ ซึ่ง เอ่อเสกก็เคยได้สั่งซื้อกางเกงในรูปแบบนี้นะครับ เนื้อผ้าเขายืดหยุ่นค่อนข้างดีนะครับ ก็เลยรอบนี้ก็เลยจะสั่งมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วพอดีก็ หลายๆร้านค้านะครับเขามีส่วนลดมานะครับ ก็ นี่แหละครับ ชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ โอเค อันนี้เป็นกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าสะพายข้างนะครับ ซึ่งก็มีซิปล็อกกำลังดีนะครับ สินค้าเขาก็ดู พอใช้ได้ประมาณนึงนะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่ากันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อันนี้ชิ้นต่อไปก็ น่าจะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบางทีเสกสั่งอันไหนมาก็บางทีที่มีหลาย ไอ ดี หน่อยก็หลายเครื่อง ก็สั่งซ้ำๆกันมาที่อันไหนที่เห็นว่าคุ้มค่านะครับ เผื่อได้เอาไป แจกให้ญาติๆบ้างหรือว่าบางอย่างที่ พอที่จะขายได้อย่างนี้เราก็เอามา ไว้ขายต่อนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้เราได้อีกนะครับ สำหรับสินค้าราคาถูกนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเขา แหมแพ็กเกจเขาก็ใส่กระสอบมานะครับก็ นานๆนะครับถึงจะเจอสินค้าที่ใส่กระสอบมานะครับ อาจจะแกะยากสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สินค้าที่อยู่ภายในกันนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเป็น ไม้แขวนเสื้อนะครับ น่าจะเป็นไม้แขวนเสื้อที่แบบห้าชิ้นนะครับ นี่เป็นไม้แขวนเสื้อพลาสติกนะครับซึ่ง ก็ดู ก็พอใช้ได้นะครับก็น่าจะทนทานประมาณหนึ่งนะครับและที่สำคัญนะครับได้มาถึงไอ้แพ็คละห้าชิ้นด้วยนะครับสำหรับ สินค้าหนึ่งบาทก็ก็ถือว่า ดีเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับ มาถึงสินค้าชิ้นต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นกระดาษทิชชู่นะครับ ซึ่งก็น่าจะได้มา เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบแผ่นเลยนะครับก็เป็น กล่องใหญ่ ใหญ่กว่าที่คิดนะครับ สำหรับอันนี้ก็ บ้านไหนที่ต้องใช้ทิชชู่บ่อยก็เสกก็แนะนำนะครับว่าให้ซื้อช่วงที่ ราคา ถูกแบบนี้นะครับก็จะได้ราคาที่ลดแล้วก็ประหยัดนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายกันไปนะครับ โอเคมาถึงสินค้าชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ อ่า สินค้าอันนี้จะเป็นข้าวนะครับ จะเป็นข้าว เป็นข้าวมาบุญครองนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ ก็เกือบครึ่งกิโลกันนะครับ ก็จริงๆไอ้ข้าว คือเสกมีได้มาก่อนหน้าแล้วนะครับ <laughs> ก็ ก็ได้มาหลายแพ็คอยู่ ก็ ถือว่าถูกๆนะครับ คุ้มค่ากันนะครับ โอเค ชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นถุงเท้านะครับ ถุงเท้าสำหรับเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งตอนนี้เด็กก็ใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับ ถ้าไปซื้อถุงเท้าที่ เอ่อ ร้าน ร้านชำแถวข้างนอก หรือตามตลาดนัดก็อาจจะมี สิบยี่สิบ บาทนะครับ ก็จังหวะดีๆเราก็หาซื้อของราคาถูกใน Shopee ไว้ ไว้รอนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็เป็น กางเกงในบ็อกเซอร์นะครับ ซึ่ง แหม รอบนี้เสกก็น่าจะ เอ่อ top form นะครับ น่าจะได้มาหลายตัวเลยทีเดียวนะครับ คือที่บ้านนี้ก็น่าจะมีหลายสิบตัวแล้ว แหม ก็ยัง <laughs> ถ้าปกติไปซื้อที่ เอ่อ ร้านก็ ก็แพงนะครับ ก็อาศัยซื้อตอนที่มันถูกๆมานี่นะครับ โอเค ชิ้นต่อไปอันนี้ เป็นปากกานะครับ เป็นเครื่องเขียนนะครับ ปากกาตาม้านะครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็เป็นปากกาหนึ่งด้ามนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ อันไหนที่ เอ่อ พอได้ ลดราคามาประหยัดก็ อ่า ซื้อไว้ก่อน อันไหนขายได้ก็ ค่อยดูกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็มาเพิ่มอีกแล้วนะครับ กางเกงในสำหรับผู้ชาย โอเค ชิ้นต่อไปกันเลยนะครับ น่าจะเหมือน เหมือนกันนะครับ เป็นกางเกงใน แต่ดูแต่ละตัวนี่สีเขาสุ่มมาให้นี่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่สั่งถ้าเกิดว่าเราสั่งสินค้าราคาถูกในบางร้านนะครับ เขาจะ เอ่อ เลือกที่จะสุ่มสินค้าให้เรานะครับ และเราอาจจะ เลือกไม่ได้นะครับว่าจะต้องการระบุสีไหนนะครับ บางร้านก็จะให้เลือกแค่ขนาดนะครับว่าประมาณไซส์ประมาณไหนนะครับ โอเค อันนี้ เอ่อ สินค้าตัวนี้เป็น เป็นแจ็คนะครับ ที่เอาไว้ต่อนะครับ เข้ากับหูฟังของเรานะครับ ก็คืออันนี้เสกจะเอาไว้ใช้ในรถยนต์นะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ เสียบรถ รถยนต์นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มาเสียบกับ เอ่อ โทรศัพท์ของเรานะครับ ก็เอามาไว้ใช้ฟังเพลง หรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็เอามาไว้สำรองก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นกางเกงในลายการ์ตูนนะครับ สำหรับเด็กนะครับ อีกตัวหนึ่ง โอเค หลานเสกนี้ก็น่าจะไม่ต้องซื้อไปอีกยาวๆนะครับ <laughs> ซื้อไว้ให้เด็กแบบนี้ก็ ก็ดีนะครับ เพราะว่าบางอย่างสินค้าสำหรับเด็กก็ราคาที่จะสูงอยู่นะครับ อันนี้เป็น แหมกางเกงในลายสวยเลยทีเดียวนะครับ สีชมพูด้วย อันนี้เป็น กางเกงในสำหรับผู้ชายนะครับ เหมือนเดิม โอ้ได้มานี่ก็จะ เอ่อ สี่ห้าตัวแล้วนะครับ ก็ค่อยๆสะสมนะครับ ทุกเดือนทุกเดือนไป อันนี้เป็นมาร์กหน้านะครับ ราคาถูกก็ ซื้อปะปนกันไปนะครับ สินค้ามีเยอะนะครับ เผื่อไว้เป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆ เอ่อ เผื่อรอบ เอ่อ หกเดือนหก อะไรอย่างนี้นะครับ ที่มีสินค้าลดราคาเยอะๆ เพื่อนๆจะได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ว่าถ้าเกิด สั่งสินค้าเหมือนเสกมาแล้วจะได้สินค้าประมาณไหนนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นกาแฟนะครับ ซึ่งก็เสกเคยกินแล้วนะครับ ของ ของเขานะครับ เจ้านี้ ก็ ห่อใหญ่มากนะครับ แล้วก็ รสชาติก็ค่อนข้างดีนะครับ สินค้าก็ แหม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ เยอะหลายชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับ มีไม้แขวนมีอะไรด้วยนะครับ ที่เสกแกะตั้งแต่ก่อนหน้านะครับ ก็หลายชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ยังไม่รวมกับสินค้าที่เป็นดิวนะครับ นี่ที่เสกกดน้ำอัดลมแล้วก็อะไรมาด้วยนะครับ เอ่อ สินค้าพวกบุญเติมอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยววิดีโอหน้าก็จะมารีวิวให้นะครับ พวกข้าวพวกอะไรก็ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ แหมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นแนวทางนะครับ สำหรับใครที่อยากจะสั่ง สินค้าราคาถูกนะครับ เหมือนเสกก็ มา ลองมาติดตามกันได้นะครับ ว่า เอ่อ สินค้าที่เราจะสั่งนี้ เอ่อ จะได้ของคุณภาพประมาณไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเสกได้สินค้ามาก็บางอย่างนะครับ ก็จะมา เอ่อ รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าจะได้สินค้าประมาณไหนนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ เสกก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ